สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีข่าวชาแนล วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของอันธพาลในยุค 2499 ประวัติความเป็นมาของพวกเขาเป็นอย่างไร ทำไมพวกเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นนักเลงหรืออันธพาลอย่างที่เรารู้จักกัน ในยุค 2499 มีนักเลงอยู่หลายประเภท นักเลงอยู่หลายรูปแบบ จุดจบของนักเลงนั้นจะเป็นยังไง เพื่อนๆรอรับฟังนะครับ ก่อนอื่น กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นักเลงตัวจริงในยุค 2499 นะครับ คนแรกนะครับ แดงใบเล่ แดงใบเล่มีชื่อจริงว่านายบัญชาศรีสุขใส เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ที่ตรอกสลักหิน หรือนิยมเรียกกันว่าตอกใบเล่นะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตน้ำหวาน ยี่ห้อนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ อยู่ข้างๆหัวลำโพงเขตปทุมวัน โดยเป็นลูกของนางโฉม นางโฉมเป็นเจ้าของร้านซักอบรีด และห้องเช่าในย่านนั้นนะครับ โดยพ่อของแดงเสียชีวิตก่อนที่แดงจะเกิดนะครับ เมื่อแดงโตขึ้นนะครับ เป็นวัยรุ่น ได้เป็นหัวโจกของบรรดาวัยรุ่นทั้งหลายในยุคนั้น จนมีชื่อเสียงโด่งดังฉายาว่าแดงใบเล่ เหตุด้วยเมื่อก่อนนะครับ นักเลงอันธพาลจะมีฉายาตามกันทั้งนั้นนะครับ เช่นดำเอสโซ แหลมสิงห์ จอร์จเฮาดี้ แดงใบเล่นั้นถือเป็นขวัญใจของวัยรุ่นตัวจริง เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่หน้าตาดี กล่าวกันว่าในยุคนั้นแดงใบเล่สามารถกอดคอได้กับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมตำรวจในยุคนั้นได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราวชีวิตจริงของแดงใบเล่ที่แตกต่างจากภาพยนตร์คือ แดงใบเล่ตัวจริงนั้นยังไม่เคยฆ่าคน ไม่ใช่โจร เป็นเพียงนักเลงวัยรุ่นธรรมดา ส่วนที่ภาพยนตร์บอกว่า แดงชอบดื่มเหล้าจริงๆแล้วเพื่อนๆก็ไม่เคยมีใครเห็นนะครับ แดงใบเล่เสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2507 ด้วยวัยเพียง 24 ปี ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะนั้นแดงใบเล่เดินทางไปเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งที่ชลบุรีนะครับ คนต่อไป ปุ๊ระเบิดขวด ปุ๊ระเบิดขวดมีชื่อจริงว่านายจำเริญบุญยดิต เป็นนักเรียนโรงเรียนศิริศาสตร์ศรีย่าน มีฉายาเดิมว่าปุ๊ตอกสาเกนะครับ เคยเป็นเพื่อนรักกับแดงใบเล่ บู๊เก่งดุดัน ตอนศึก 13 ห้างบางลำพู คนที่ตีกับแดงคือปุ๊กรุงเกษมนะครับ ไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวด เพราะตอนนั้นเขายังเป็นเพื่อนรักกันอยู่นะครับ สุดท้ายต้องจบชีวิตเพราะถูกดำเอสโซยิงตาย ปุ๊ระเบิดขวดฉายาได้มาทั้งๆที่เขาไม่เคยใช้ระเบิดขวดสักครั้งในชีวิต ซึ่งฉายานี้ก็ได้มาจากหนังสือพิมพ์รายวันต่างพาดหัวข่าวนะครับ ตอนที่มีวัยรุ่น2กลุ่มก่อเหตุรุนแรงขั้นจลาจลเข้าประจันบานกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านที่สะพานขาว และปิดท้ายด้วยการปาระเบิดนะครับ คนต่อไปดำเอสโซนะครับ ดำเอสโซถือเป็นมือขวาของปุ๊ระเบิดขวดก็ว่าได้ ชื่อจริงๆของเขาคือชาติชายแจ้งสว่าง ดำเอสโซเป็นคนที่เรียกได้ว่ารักพวกพ้องมากๆนะครับ เป็นนักเลงคุมซ่องย่านสวนมะลิ ก่อนจะรู้จักกับปุ๊ ดำเอสโซนะครับ เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก ฉายาเป็นผู้เงียบขรึม หลังจากออกจากคุกมาพร้อมกับปุ๊ระเบิดขวด ก็ได้ร่วมกันเปิดซ่องพร้อมกับเพื่อนสนิทคนอื่นๆ แต่ปุ๊เกิดผิดใจกับเพื่อนของดำจึงยิงใส่เพื่อนของดำ ดำจึงยิงปุ๊ตาย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็โดนอริยิงจนพิการและเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับ ในส่วนของดำเอสโซนะครับ ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ย้อนขึ้นไปดูได้นะครับ คนต่อไปปุ๊กรุงเกษม ปุ๊กรุงเกษมมีชื่อจริงว่าบรรเจิดกฤษณายุทธ ปัจจุบันยังคงมีชีวิตอยู่ และเป็นตำนานที่มีชีวิตนะครับ เป็นสามีของคุณแหวนทิติมานักร้องดังนะครับ นักเลงดังย่านฝั่งธน คนนี้แหละครับที่ตีกับพวกของแดงไบเล่ในศึก 13 ห้างบางลำพู และแต่งหนังสือชื่อเดินอย่างปุ๊ ซึ่งบอกเล่าเรื่องเท็จจริงของนักเลงยุคนั้นทั้งหมดเลยนะครับ คนต่อไปแหลมสิงห์ แหลมสิงห์นี้ไม่เชิงเป็นวัยรุ่นเสียทีเดียวนะครับ เพราะเป็นผู้คุมอยู่ในเรือนจำมาก่อน มาเที่ยวผู้หญิงที่บ้านของแดงบ่อยๆ ก็เลยสนิทกับแม่ของแดง ที่บอกว่าแม่ของแดงเป็นโสเภณีนั้น แต่เรื่องจริงแม่ของแดงเขาทำงานบ้านนะครับ อยู่ในบ้านของโสเภณีเท่านั้นนะครับ ในหนังเขาเอามาทำเรื่องสร้างผิดพลาดจนกลายเป็นชีวิตของมาเฟียไปเลยนะครับ แม่ของแดงเคยฝากฝังแดงให้กับแหลมสิงห์ดูแล แหลมสิงห์จึงรักแดงเหมือนน้องแท้ๆ และก็ไม่ได้ตายในงานบวชของแดงเหมือนในหนังนะครับ แต่ตายเพราะถูกปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซตามมาคิดบัญชีย้อนหลัง เพราะระหว่างที่สองคนนั้นโดนจำคุกโดนแหลมสิงห์นวดจนน่วมเลยนะครับ คนต่อไปจอร์จเฮาดี้ จอร์จเฮาดี้ถือเป็นเพื่อนซี้ของแดงไบเล่ในยุคนั้นเลยนะครับ ที่ได้ฉายาว่าเฮาดี้เพราะสมัยก่อนนั้นน้ำอัดลมไบเล่จะคู่กับเฮาดี้นะครับ จอร์จเฮาดี้ถือเป็นนักเลงระดับแถวหน้าในยุคนั้นเช่นกัน ปัจจุบันได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ และเป็นศิษย์เก่าช่างกรมปทุมวันด้วยนะครับ คนต่อไปเปียกวิสุทธิกษัตริย์ คนนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เปียกวิสุทธิกษัตริย์ สุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์หรือเปียกวิสุทธิกษัตริย์ มีชื่อจริงว่านายถาวรผู้ประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 ที่กรุงเทพมหานคร เคยศึกษาอยู่โรงเรียนช่างกลปทุมวันนะครับ มารดาเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก และมีบิดาชื่อนายผาด หลังจากนายผาดพ้นโทษจากเรือนจำบางขวางแล้ว เปียกจึงได้ย้ายมาอยู่นนทบุรี มาอยู่กับบิดาที่บ้านพานถม และนายผาดก็บวชเป็นพระ ระหว่างที่เปียกวิสุทธิกษัตริย์กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนช่างกลปทุมวันนะครับ กลุ่มเพื่อนในละแวกนั้นที่เติบโตมาพร้อมๆกับเขา ก็มีแดงไบเล่ ปุ๊ระเบิดขวด ดำเอสโซ แหลมสิงห์ พลตอกทวาย พันหลังวัง และจบหลังวัง และเก้าตี เมื่อการเรียนไม่สามารถตอบโจทย์ของเขาได้นะครับ เขาจึงเบนเข็มชีวิตนะครับ ด้วยปณิธานของตนเอง จะเอาดีในหนทางชั่ว หลังถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหารจอมพลป.
หลังจากการทำรัฐประหารก็ได้มีการประกาศกฎอัยการศึกนะครับ มีการกวาดล้างกลุ่มนักเลงอันธพาลต่างๆทำให้เปียกวิสุทธิกษัตริย์และพรรคพวก ต้องกระจัดกระจายไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ ส่วนเปียกวิสุทธิกษัตริย์ได้ไปเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีได้ร่วมทำธุรกิจเถื่อนกับหมู่เชียนนะครับ หลังจากร่วมทำธุรกิจเถื่อนกับหมู่เชียนได้ไม่นานนะครับหมู่เชียนก็ถูกฝ่ายตรงข้ามยิงตาย หลังจากงานศพแล้วทั้งเขาและแดงกับกลุ่มเพื่อนๆก็ถูกผู้ใหญ่เต็กนายทุนใหญ่ชักชวนเข้ามาทำธุรกิจเถื่อนอีกครั้งที่ชลบุรีนะครับขณะนั้นชลบุรีมีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆจึงถูกเจ้าหน้าที่กวาดล้างนะครับและเขาจำเป็นต้องแยกย้ายกันเปลี่ยนที่อยู่อาศัยไปบ่อยๆ ส่วนเปียกเลือกที่จะกลับไปอยู่กับพ่อนะครับซึ่งบวชเป็นพระอยู่ที่วัดปรินายกและถูกเจ้าหน้าที่จับกุมขณะที่เขาจำคุกอยู่เรือนจำลาดยาวนะครับก็ได้พบปะกับเพื่อนฝูงในวงการนักเลงนะครับ ภายหลังก็หันมาเป็นนักเขียน ประเภทเรื่องราวด้านมืดของสังคม โดยใช้นามปากกาว่าสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์นะครับ คนต่อไป พจน์ช่างกล พจน์ช่างกลถือเป็นนักเลงรุ่นใหญ่จากช่างกลพระนครเหนือที่ฝั่งธนนะครับ คนนี้เป็นที่เคารพเกรงใจของบรรดาพวกรุ่นน้องอย่างมากนะครับโดยเฉพาะแดงไบเล่ ก็ให้ความเคารพพอสมควรนะครับ คนต่อไปปอวานหรือจ่าวานคนนี้ถือเป็นนักเลงรุ่นใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับรุ่นใหญ่กว่าแดงไบเล่และครั้งหนึ่งปู้ระเบิดขวดเคยไปลูบคมมาครั้งหนึ่งนะครับเลยโดนลูกน้องของจ่าวานไล่ยิงแต่ก็เอาตัวรอดมาได้ นักเลงในรุ่นนี้เท่าที่ทราบก็จะมีเกชาเปลี่ยนวิถีอดีตดาราตัวร้ายที่ชีวิตจริงเคยเป็นเจ้าพ่อและถูกจับ ก่อนสัญญาว่าจะล้างมือออกจากวงการเลยนะครับ โดยให้สัญญากับนายตำรวจท่านหนึ่งเอาไว้คนนี้เป็นพ่อของนาตาชาเปลี่ยนวิถีนะครับ คนต่อไปนะครับคนนี้หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ถึงนะครับเพราะเป็นคนค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควร เปียกเจริญพาดหรือปัจจุบันที่เรารู้จักกันในนามพิสารอัครศิลนีเป็นผู้สร้างภาพยนตร์และผู้กำกับชื่อดังนะครับ เปียกเจริญพาดเป็นนักเรียนมัธยมวัดบวรนิเวศในสมัยนั้นและยังเป็นเพื่อนรักกับแดงไบเล่ในชีวิตจริงด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของนักเลงในยุค 2499 ซึ่งจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้มากนะครับ เอาไว้ผมจะสรุปเป็น episode อีกทีหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากฟังกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ